สวัสดีครับ ยังอยู่ใน เรื่องของการ ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด แนะนำเว็บไซต์นะครับ ในการดาวน์โหลดรูปภาพ วิดีโอ sound effect นะครับ เสียงต่างๆนะครับ มีเป็นล้านเลยนะครับ มีเป็นล้านๆเลยนะครับ วันนี้นะครับ ครูอุดรสอนไลน์นะครับ มาแนะนำ การดาวน์โหลด photo รูปภาพนะครับ วิดีโอ sound effect นะครับ ด้วยเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Pixabay นะครับ pixabay dot com มีวิธีการดาวน์โหลดอย่างไรเราไป รับชมกันเลยครับ เราเปิด Google นะครับขึ้นมา แล้วก็ไปพิมพ์ ที่ เว็บเบราว์เซอร์นะครับว่า pixabay dot com pixabay dot com นะครับ ตัวนี้นะครับ Enter เข้าไปครับ ก็จะมา มาเว็บไซต์นี้ครับ Pixabay นะครับ มีทั้ง รูปภาพนะครับ วิดีโอ music sound effect เวกเตอร์ นะครับ ก็จะมีภาพตัวอย่างนะครับในหน้าที่หน้าเว็บไซต์เลย ครับแบบนี้นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เราลองเข้าไป ดูที่ ตัวนี้ photo นะครับ photo นะครับ รูปภาพ เราก็ลองค้นหารูปภาพดูนะครับ สมมติว่าจะเอาเป็นภาพ ภาพอะไรดี ภาพ ลำธารนะครับ ภาพลำธารเราสามารถ ใช้ภาษาไทยก็ได้นะครับ ลำธารครับ ค้นหา นี่นะครับ เป็นภาพลำธาร สวยๆนะครับ ที่เราก็สามารถ เลือก ได้เลยนะครับ ดาวน์โหลดได้เลย นะครับ สมมติว่า เราไปดูตรงนี้นะครับ จะจะไปดาวน์โหลดครับ นี่ครับ มาตรงนี้ก็ มี ที่ดาวน์โหลดนะครับ อยู่ตรงนี้ดาวน์โหลดฟรีนะครับฟรี ไปดู license คลิกเข้าไปดูนะครับ นี่ครับ ก็จะมี อ๋อ ใบอนุญาต Pixabay แบบย่อนะครับ เนื้อหาเป็นรูปภาพวิดีโอเพลง สามารถใช้ในเชิงพาณิชย์ไม่ใช่ไม่ใช่เชิงพาณิชย์ ทั้งเชิงพาณิชย์และไม่ใช่เชิงพาณิชย์ได้ ทั้งในรูปแบบพิมพ์ สิ่งพิมพ์และดิจิตอลนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องระบุที่มา สามารถแก้ไขเนื้อหา ได้นะครับ สิ่งที่ห้ามห้ามแจกจ่ายขายเนื้อหา ห้ามขายสำเนาเนื้อหานะครับ อย่าวาดภาพบุคคลที่สามารถระบุตัวตนได้ในแง่ที่ไม่ดี อย่าใช้เนื้อหากับบุคคล หรือ แบรนด์ ที่สามารถระบุตัวตนได้ อันนี้ก็คือ ใบ อนุญาตนะครับของ Pixabay นะครับ สมมุติเราจะดาวน์โหลดรูปภาพนี้นะครับเราก็มาตรงนี้นะครับฟรีโหลดฟรีนะครับ โหลดฟรี โหลดนะครับเราจะเลือกรูปภาพ ขนาดของรูปภาพนะครับเป็น JPEG นะครับ ขนาดหกร้อยสี่สิบคูณสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ก็ได้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณแปดร้อยห้าสิบสี่ก็ได้ นะครับ ผมก็มักจะใช้นี่นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ ถ้าเราอยากได้รูปนี้ก็ ดาวน์โหลดครับคลิกดาวน์โหลดครับ เราตรงนี้นะครับเนื่องจากคนเป็นผู้ใช้ในระบบไม่มี เราก็ตอบนะครับไม่ใช่ robot นะครับ มันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับแล้วก็ดาวน์โหลด ครับ นี่ครับมาแล้วครับตรงนี้นะครับผมก็ดาวน์โหลดไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับเปิดเข้าไปดูครับ นี่ครับ เราก็สามารถ นำไปใช้งานได้เลยนะครับ รูปภาพครับ คราวนี้ มาดู ในรูปแบบของ วิดีโอบ้างนะครับ วิดีโอนะครับ นี่วิดีโอนะครับ อันนี้เป็นภาพ ทะเล มหาสมุทร นี้ ภาพ ดอกไม้นะครับ ภาพเคลื่อนไหวนะครับวิดีโอเคลื่อนไหว นะ เราก็ลองเข้าไปดู นะครับ สักภาพหนึ่ง สมมุติ ต่อไปแมวเลยสิครับ นี่นะครับ แมว ลองเล่นดูครับ ก็เหมือนกันครับเมื่อเวลาเราจะ นำไปใช้นะครับเราก็ตรงนี้ครับโหลดฟรี เหมือนกันนะครับ โอเคไปดูที่ Sound Effect บ้าง Sound Effect นะครับ ก็จะมี Sound Effect นะครับ ลองดูเสียง ฟังเสียงนี้ดูครับ อ่า อ๋อ เสียงนก โอเคนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกเสียงได้นะครับว่าจะเอาเสียงอะไรสมมติมาตรงนี้ นะครับ เราก็เลือก สมมติตรงนี้ครับ เสียงผู้คน เสียงเด็ก โอเคนะครับเราก็สามารถที่จะดู ฟังตัวอย่างนะครับแล้วก็ เลือกดาวน์โหลดได้ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เอาไป ที่เพลงดูบ้างครับ ลองฟังเพลงดูนะครับ อ๋อเป็นเพลงนะครับ แล้วเราก็เลือกประเภททางนี้ได้นะครับ อิเล็กทรอนิกส์ร่าเริงเต้น บทละครสวยงามฮิปฮอป ได้หมดเลยครับ ครับโอเคครับ นี่คือ เราสามารถที่จะดาวน์โหลด นะครับ ดาวน์โหลด ภาพนะครับ วิดีโอเอฟเฟกได้ ด้วย โปรแกรม ด้วยเว็บไซต์นะครับ pixabay.com ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ เอาไว้พบกันใหม่ ในคลิปต่อไปครับ สำหรับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ